พี่พรน้องเว็บรักลงตัวอยู่กิน สาม คน กับล่าสุดนี้นะคะ ต้องบอกว่าดูแล้วความรักจะลงตัวนะคะ มีข่าวดีกับการมีลูกแฝดแต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นจะใช่เรื่องจริงหรือไม่ เพราะเกิดเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไป ก็คงต้องรอออกมาเปิดเผยค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ อายุห่างกันถึง สี่สิบ ปี แต่ทั้งคู่ก็เป็นคู่ที่โด่งดังผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ปัจจุบันเว็บนั้นอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นละค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก้าวข้ามผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมาย ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าหลายคนนะคะ ก็ให้ความสนใจค่ะ เพราะว่ามีการเผยภาพเป็นภาพอัลตราซาวด์ โดยทางด้านของเว็บนั้นเปิดเผยว่ากำลังจะได้ลูกแฝด ซึ่งหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่านี่มันไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามันดูเกินจริง หรือจากภาพนี้เนี่ยมีอะไรต้องการจะสื่อสารแทรกไปด้วยหรือไม่ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเองก็ได้พากันไปเปิดวาร์ปค่ะหวานใจน้องเว็บ ซึ่งก็คือแม่ส้มในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ก่อนหน้าน้องเว็บได้แท็กนะคะ TikTok พร้อมระบุว่าคนนี้แหละคือภรรยาอีกคน เมื่อแฟนคลับเข้าไปถาม TikTok ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นแฟนกับน้องเว็บจริงๆ ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องดูแลนะจ๊ะ ออกกำลังกายบ้าง บอกได้เลยว่าแม่ส้มก็เป็นดาว TikTok สายออกกำลังกาย แบ่งปันการดูแลสุขภาพให้กับแฟนคลับ งานนี้หลายคนสงสัยว่าเรื่องจริงหรือว่าแค่คอนเทนต์เนี่ย หลายคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถามนะคะ แต่น้องเว็บก็เผยภาพเป็นเพียงอีโมจิเท่านั้น บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แม่ส้มก็คอมเมนต์ว่าเรื่องจริง ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจเรานะ น้องเว็บก็ตอบกลับไปว่ารักเท่ากัน แต่งานนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าต้องการจะสื่อสารอย่างไรละค่ะ คงต้องติดตามสำหรับประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ